กรรชัย ทำงานหนักหาเงินล้านให้ลูกเรียนดีที่สุด กรรชัยนักแสดงมากความสามารถเป็นผู้จัดรายการและนักข่าวกลายเป็นจุดสนใจแฟนคลับมากขึ้น ไม่มีเวลาให้ครอบครัวน้องมายูจะอยู่ในความรับผิดชอบของภรรยาสาวคนสวยอย่างเมย์ เมย์และหนุ่มจบจากไทย เลยอยากให้ลูกเรียนจบจากนอก ซึ่งที่นี่อยู่ประมาณ 6 หลักปลายๆ อนาคตปล่อยไปตามสเต็ป อยากให้น้องมายูอยู่ให้เป็น ต่อให้เรียนดีแค่ไหน อยู่กับคนอื่นไม่ได้ก็ไม่มีประโยชน์ เป็นคู่รักดาราทำหน้าที่พ่อแม่ได้อย่างน่าประทับใจจริงๆนะคะ ดูฟังจบถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามสารพัดเรื่องน่ารู้ได้ตอนต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ